มาทำอาหารทานกัน ให้รสชาติอร่อย สับสับซอยซอยมีเคล็ดลับกลเม็ด อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเมนูเด็ด เผยกลเม็ด การทำอาหาร มีสาระประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดี อาจารย์เขามีที่เด็ดรับรองอร่อยอย่างยิ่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 ง มาเขาจัดมา อร่อยอย่างยิ่ง อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการอร่อยอย่างยิ่งเออก่อนจะดำเนินรายการและก่อนที่คุณผู้ชมจะไปชมเนื้อหาที่เราเตรียมมาก็ต้องยืนยันกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่จะทำให้อาหารจานต่อไปของคุณผู้ชมอร่อยยิ่งขึ้น ต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกไหมครับว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ หนังสือทุกเล่มเขาก็บอกครูบาอาจารย์ก็สอนรายการทีวีเขาก็มาตอกย้ำกับคุณผู้ชมกันเยอะแยะไปหมดเลยแต่สำหรับวันนี้ก็อยากจะมาเรียนกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากเลยนะคุณผู้ชมครับเราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ขึ้นอยู่กับอาหารเช้าจริงๆถ้าสมมติว่าชีวิตของคุณผู้ชมเหมือนรถหนึ่งคันโอ้ยขับมาตลอดวันตอนนอนแล้วพักผ่อนคุณผู้ชมอย่าคิดนะว่าร่างกายเราหลับแล้วเราพักผ่อนก็คือเราไม่ทำอะไรเลยร่างกายยังคงทำงานอยู่นะคุณผู้ชมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ต้องได้อาหารจากอาหารเย็นที่เรารับประทานคนทุกคนถึงบอกไอ้คุณผู้ชมอาหารเย็นรับประทานก่อนห้าโมงเย็นนะให้เรียบร้อยก่อนสองทุ่มพอย่อยเสร็จก็จะกลายเป็นกำลังงานไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพอเช้าตื่นขึ้นมาคุณผู้ชมร่างกายเราสดชื่นมากเลยแต่เราไม่มีพลังเหลือแล้วนะเพราะเราใช้ไปหมดแล้วตอนเราหลับเพราะฉะนั้นเช้าขึ้นมาอยากทำงานให้ได้ดีและมีประสิทธิภาพก็ต้องรับประทานอาหารเช้านะครับ แต่ก็เบื่อเราก็ไม่อยากฟังนะคุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าเช้าตื่นขึ้นมารีบเร่งจะตายไปไหนจะต้องดูแลลูกดูแลสามีตัวเองจะต้องสวยพร้อมที่จะไปทำงานจะเอาเวลาที่ไหนมานั่งดูแลเรื่องอาหารเช้านมสักกล่องหนึ่งปลาตั้งโกสักตัวหนึ่งหรือน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งก็บุญและเอาก็พูดแบบนี้ก็ได้คุณผู้ชมแต่ถ้าใครที่คิดว่าอาหารเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญและพอมีเวลาสำหรับเรื่องของคำว่าสุขภาพที่หาซื้อไม่ได้นอกจากจัดการให้กับตัวเองก็ต้องเมนูที่เราเตรียมวันนี้แหละคุณผู้ชมเอ่อข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆแล้วก็หมูปิ้ง ยากเหรอ ซื้อกินข้างทางก็ได้ใช่ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าทำเองได้มันจะอร่อยกว่าไหมคุณผู้ชมก็คิดเองหรืออีกหนึ่งตำรับดูยุ่งยากขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งแต่มันทำได้และเป็นอาหารเช้าที่โอเคเลยนะข้าวหน้าหมูทงคัตสึฟังชื่ออย่างนี้อ๋อก็ต้องไปมื้อเที่ยงต้องไปมื้อเย็นไปร้านอาหารหรือภัตตาคารญี่ปุ่นไม่จริงที่ครัวคุณนั่นแหละ เอ่ยชื่ออาหารมาอุ้ย กลิ่นก็ลอยมาเตะจมูกคุณผู้ชมเลยใช่ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเราไปดูก่อนว่าเครื่องปรุงของตำรับแรกนั้นมีอะไรบ้างครับ ดูจากเครื่องปรุงแล้วนะคุณผู้ชมมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มันโอ้วิเศษวิเศษโสอะไรตรงไหนมีสินาเราก็ต้องมีเทคนิคที่จะทำให้มันอร่อยกว่าคนอื่นสิยังไงคุณผู้ชมก็ต้องติดตามชมในช่วงหน้าแต่ตอนนี้เรามีเคล็ดลับอร่อยอย่างยิ่งมาฝากคุณผู้ชมนะครับไปดูซิว่าเราจะเลือกซื้อหมูยังไงให้เหมาะกับแต่ละเมนูนะครับ
เมนูหมูปิ้งของเราในวันนี้จะอร่อยอย่างยิ่งเลย ถ้าคุณผู้ชมเลือกเนื้อหมูส่วนสันคอนะครับ เพราะจะมีไขมันแทรกอยู่ หมูจะมีเนื้อนุ่ม เมื่อเวลาปิ้งแล้ว เนื้อจะไม่แข็งกระด้าง ปิ้งแล้วมีรสชาติออกมานุ่มอร่อยลิ้นเลยแหละครับ
อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัดมา
อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัดมา
อร่อยอย่างยิ่ง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอย่างยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมา
อร่อย
ชื่อเมนูของเราก็บอกกับคุณผู้ชมแล้วว่าเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวก็เป็นพระรองใครๆก็ทำเป็นนะคุณผู้ชมนะแค่นึ่งข้าวเหนียวส่วนหมูปิ้งสิมันก็ต้องเป็นพระเอกแล้วก็ต้องมีเทคนิคเพิ่มขึ้นวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เลือกที่จะเอารากผักชีที่ล้างมาสะอาดสะอาดมาซอยฝอยๆแล้วก็โขลกกับกระเทียม ทำไมเลือกใช้ผักชีหรอจริงๆแล้วผักชีใช้ได้ทั้งผักชีและลูกผักชีแต่ส่วนลูกผักชีกลิ่นมันจะฉุนๆหน่อยลูกผักชีจะเหมาะกับเนื้อย่าง เนื้อสวรรค์ แต่รากผักชีหรือใบเนี่ยเหมาะกับหมูเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยใช้รากผักชีนะคุณผู้ชมพอโขลกรวมกันกับกระเทียมแล้วก็มีพริกไทยเม็ด เวลาไปปิ้งพริกไทยจะให้รสชาติแบบเผ็ดร้อนอร่อยเรียกน้ำย่อยส่วนกระเทียมก็แน่นอนที่สุดกลิ่นมันละมุนละไมหอมแต่รากผักชีสิมันเป็นเสน่ห์คุณผู้ชมกลิ่นมันเหมือน top note พอเวลาปิ้งอยู่บนเตาหรืออยู่ในเตาอบนะคุณผู้ชมอุ้ยมันชวนกินชวนกินนะคุณผู้ชมวันนี้เราก็เลยเลือกใช้รากผักชีด้วยนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับข้าวเหนียวพร้อมหมูปิ้งก็เตรียมเรียบร้อยหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปดูนะครับว่าเทคนิคและวิธีการทำตำรับนี้มีอะไรบ้างครับ
มาถึงตอนแรกก็เตรียมนึ่งข้าวเหนียวกันเลยครับ หลังจากที่ซาวข้าวเหนียวจนสะอาดแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ตักข้าวเหนียวขาวที่แช่น้ำไว้ใส่ลงในภาชนะสำหรับนึ่ง เติมน้ำปิดฝาภาชนะนำเข้าเตาไมโครเวฟ เลือกระบบไมโครเวฟที่ระดับความร้อน เก้าร้อย วัตต์ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีหรือจนกระทั่งข้าวเหนียวสุกเตรียมไว้นะครับ ระหว่างรอนึ่งข้าวเหนียวเราก็มาหมักเนื้อหมูกันนะครับ เริ่มจากผสมรากผักชีซอยและกระเทียมที่โขลกไว้กับน้ำตาลปี๊บ ซอสถั่วดำ ใส่เนื้อหมูคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนำเนื้อหมูที่หมักไว้เสียบด้วยไม้ปลายแหลมเตรียมไว้ครับ นำเนื้อหมูที่เสียบไม้เตรียมไว้ลงย่างบนกระทะ ในขณะที่ย่างนั้นเราก็พรมด้วยน้ำกะทิสำเร็จรูป ย่างไปจนกระทั่งสุก จะใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่และข้าวเหนียวได้เลยครับ เสร็จจากเมนูนี้แล้วหลายคนอาจสงสัยว่าขณะย่างเนื้อหมูทำไมเราต้องพรมน้ำกะทิไปด้วยเรื่องนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามีคำตอบให้ครับ